สวัสดีครับ มาพบกับช่องมีไอเดียอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการ เอาเงินคืนจากคนโกงนะครับ ก็ผมนะครับได้ทำการสั่งซื้อนะครับสินค้าชิ้นหนึ่งในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ได้โอนเงินไป สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ โดยที่พอครบกำหนดส่งของแล้วนะครับ ดันไม่มาส่งของนะฮะ เราจะไปแก้เผ็ดมันกันนะครับผม ผมได้ทำการซื้อเครื่องนี้ในราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วผมก็ได้คุยกับเขาผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้น เรามีการนัดหมายกันเรื่องโอนเงินเรื่องส่งของนะครับ หลังจากที่เราได้นัดหมายกันเสร็จเรียบร้อย ผมก็ทำการโอนเงินไปให้เขานะครับ เป็นจำนวน สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ คุณจะต้องเก็บหลักฐานการโอนเงินไว้นะครับ เก็บหน้า Facebook เขาไว้นะครับ เก็บเบอร์โทรนะครับ เก็บหน้าบัตรประชาชนเขาไว้นะครับ เพื่อที่จะ กันไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเบี้ยวเราจะได้แจ้งความได้นะ หลังจากนั้นเขาไม่ได้ส่งของให้นะครับ ผมก็ทำการปริ้นเอกสารที่เราได้คุยกันไว้ทั้งหมดนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่สอนอนะครับ โดยผมไปที่สอนอที่ผมได้โอนเงินให้เขานะครับ เมื่อไปถึงสอนอแล้วนะครับ เราก็นำเอกสารหลักฐานทั้งหมดแจ้งความนะครับ โดยเราต้องเน้นกับทางตำรวจว่าเราจะแจ้งความนะครับ ห้าม ลงบันทึกประจำวันนะครับ ถ้าลงบันทึกประจำวันเขาจะไม่ดำเนินการเรื่องให้นะครับ หลังจากแจ้งความแล้วเราก็บอกตำรวจว่าขอหนังสืออายัดบัญชีธนาคารแบบนี้นะครับผม ตำรวจก็จะออกหนังสือ นะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่ธนาคาร เจ้าของบัญชีเขาได้เลย สมมติเขาเป็นธนาคารสีเขียวนะ เราก็ไปที่ธนาคารสีเขียวที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อไปถึงให้เอาเอกสารที่ตำรวจให้เรานะฮะ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ รอเจ้าหน้าที่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เขาจะทำการอายัดธนาคารบัญชีเขาเลยนะครับผม เมื่อ อายัดเสร็จแล้วนะครับ เขาจะไม่สามารถใช้ บัญชีเขาได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าในบัญชีเขามีเงินนะฮะ เขาจะไม่สามารถถอนได้นะครับ ทุกบาทเลยนะครับผม หลังจากนี้เขาก็ติดต่อกลับมาหาผมเลยนะครับ แล้วก็เราก็ได้ทำการเจรจากันนะครับ โดยที่ให้เขาโอนเงิน สามหมื่นหกพัน บาทคืนนะครับผม เมื่อเขาโอนคืนแล้วนะ ผมก็จะไปทำการถอนแจ้งความนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ครับ ตอนนี้ผมแจ้งความอายัดบัญชีไว้ ถ้าเกิดว่าพี่จะให้ผมถอน พี่ก็ต้องโอนเงินคืนให้ผม
ครับ
สามหมื่นหก ครับ
ครับ
และก็นี่ก็คือสลิปเงินที่เขาโอนกลับมานะครับ สามหมื่นหกพัน นะครับผม ก็ฝากถึงทุกคนเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะถูก โกง สี่ห้าสิบ บาทนะครับ เหมือนที่ชอบโพสต์กันใน Facebook นะครับ ก็ให้ไปแจ้งความแบบนี้แหละครับ คนที่ถูกแจ้งความนะครับ จะเกิดความลำบากในชีวิตมากเลยนะครับ ก็จะถูก เอ่อออกหมายเรียกสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ถ้าไม่มาก็จะถูกออกหมายจับนะครับ โดยหมายจับนะครับ จะทำให้เขาไม่สามารถ เปลี่ยนบัตรประชาชน ทำใบขับขี่ได้นะครับ หรือว่าไปโรงพยาบาลรัฐได้นะครับ หรือว่าออกนอกประเทศได้เลยนะครับ โดยหมายจับนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการเสียบบัตรเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นฟ้องว่าถูกหมายจับไว้นะครับผม ก็เอาไว้ไปแก้เผ็ดคนที่ชอบ โกงออนไลน์กันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การซื้อออนไลน์นะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องมีหน้าบัตรประชาชนของคนขายนะครับผม สองนะครับ เราจะต้องมีเบอร์โทรของเขานะครับ เบอร์โทรนี้จะเป็น คีย์หลักนะครับ ที่จะไปสาวไปถึงเจ้าของได้นะครับ มี Facebook นะครับ โดย Facebook เนี่ยให้แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เห็น Facebook ของเขานะครับ โดยที่ ตำรวจนะฮะ กระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยเขาสามารถที่จะตาม ไอ พี จาก Facebook เขาได้นะครับอ่ะสามอย่างแล้วเนาะ อันอย่างที่สี่สุดท้ายนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารไม่ว่าเขาจะโอนให้ ผู้รับจ้างโอนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ คนที่เป็นเจ้าของบัญชีธนาคารจะถูกเล่นงานก่อนเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็ถึงจะสาวไปนะครับ ก็ ยังไงถ้าจะซื้อของออนไลน์นะครับ อย่าลืมนะครับ หน้าบัตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ Facebook นะฮะ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารของเขานะครับ อย่าโอนนะครับ True Wallet เด็ดขาดนะครับ True Wallet เนี่ยจะตามตัวยากนิดหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลาก่อนนะครับ ลากันเท่านี้นะครับผม